เปลี่ยนแอปธรรมดาให้เคลื่อนไหวได้ด้วย KineMaster
ค่ะ เรามาค้นหารูปภาพ คาเมล่า เราจะเอารูปภาพสองรูป แล้วก็วิดีโอสองวิดีโอนะคะ กดนี้แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะพอเสร็จปุ๊บ กดตรงนี้กากบาท เราจะได้รูปภาพมา ให้เรากดตรงรูปภาพ มันจะเป็นมุมสีเหลือง เป็นขอบสีเหลืองนะคะ ให้เรากดตรงซูม มันจะเป็นขอบสีแดง สีแดงซูมตรงนี้จะมีสองอันคือข้างล่างข้างบนคืออันแรกคือจะเป็นเริ่มต้นนะคะ ส่วนที่สองเนี่ยเป็นสิ้นสุด ให้เรากดเริ่มต้นนะคะ ให้เราขยายภาพ กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดออก เราก็ทดลองดูนะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ จะขยายอ่าใหญ่และเป็นเล็ก นี่คือการซูมแบบเริ่มต้น อันที่สองเราจะทำอีกแบบหนึ่งคือกดที่ซูมเช่นเดิม เราจะไปกดสิ้นสุด สิ้นสุดมันอยู่ด้านหลัง ให้เราขยายรูปภาพสิ้นสุด สิ้นสุด เรากดออก ให้เราแล้วกดนะคะออกทีให้สีเหลืองหายไป เรามาเริ่มต้นดูเป็นไงบ้างนะคะ อันที่สองอันที่สองนี่คือมันจะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนสิ้นสุดใหญ่ที่สุด อันนี้การเริ่มต้นวิดีโอนะวิดีโอเรากดตรงรูปวิดีโอแล้วก็เรากดเหมือนเดิมคือซูมนะเราเริ่มต้นอันใหญ่ก่อนนะ ให้เราขยายรูปภาพใหญ่ขึ้นมานะคะรูปใหญ่ก่อนนะคะแล้วก็กดออก แล้วก็กดปุ๊บนี่ replay ดูนะคะ รีวิวดูแล้วเป็นไงบ้างนี่ก็จะเป็นการขยายใหญ่และเป็นเล็กค่ะส่วนอันที่สองนะเราจะเป็นใหม่อ่ากดซูมเช่นเดิม เราจะกดตรงสิ้นสุดและรูปภาพจะลงสิ้นสุดนะคะให้เรากดตรงรูปภาพขยายให้ใหญ่ให้ใหญ่เรากดออกไป แล้วก็ทดลอง replay ดูนะคะ แล้วก็เลื่อนมาถึงจุดเริ่มต้น แล้วเราก็กด play อันนี้จะเป็นการขยายนะคะรูปภาพจากธรรมดาไปใหญ่สุดค่ะเห็นไหมคะ การทำภาพนิ่งๆ หรือวิดีโอให้เคลื่อนไหวทำมีแอนิเมชันแล้วก็น่าติดตามมากขึ้นไหมคะทำง่ายๆ เพื่อนเพื่อนเพื่อนน้องๆทำดูนะคะ และอย่าลืมติดตามกดกระดิ่ง กด subscribe ให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย I love you ทุกคนนะคะ